สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายไพศรีก็แนะนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าพี่น้องเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันทักทายกันเล่นก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง ที่พี่น้องขอมายายไพศรีก็ตามให้อยู่เด้อจ้า บ่ได้ลืมเด้อพี่น้องเด้อ ตามให้อยู่จ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ดับล่างแอดละเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้ดับ 5 กับ 0 เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ดับล่างแอดละเด่นเพิ่นบอกว่าดับ 6 กับ 2 ว่าซั่นจ้า แนวทางดับของแอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปได้จ้า อันนี้เปียกโขไทยว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วยายไพศรีบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเห็นงวดนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เปียกโขไทยงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ 7997 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้ 65 และ 95 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของเปียกโขไทยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า 10 บนชุดสูตรใหม่ของแอดทอนว่าซั่น อันนี้ยายไพศรีก็เอาลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าเนาะ งวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 7 กับ 8 ว่าซั่นจ้า มา 79 เนาะพี่น้องเนาะ 10 บนเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ 5 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดทอนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์อำนวยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางของอาจารย์อำนวยเพิ่นก็ให้มา 46 64 49 94 69 และ 96 ว่าซั่น สามคู่พี่น้องไปกลับเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของอาจารย์อำนวยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางสลากรัฐบาลว่าซั่นจ้า 1 มิถุนาเนาะ ของแอดใบฟ้าเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มา 075 078 250 270 สองตัวเพิ่นก็ 50 53 54 57 70 73 74 และ 78 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดใบฟ้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสาม สามตัวบนระยะสั้นว่าซั่นจ้า เพิ่นให้มาเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้มา 579 ว่าซั่น อันนี้ยายไพศรีบ่เห็นเนาะพี่น้อง ไปเห็นงวดนี้ก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้บอกว่า 945 ว่าซั่นจ้า สองตัวก็ 94 95 และ 45 ว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าเนาะ นักคิดสายพันธุ์ใหม่ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของนักคิดสายพันธุ์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สองตัวล่างว่าซั่น เพิ่นก็ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ 77 กับ 70 ว่าซั่นจ้า ฟันธงครับว่าซั่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับล่างว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วดับ 7 ว่าซั่นจ้า ผ่านว่าซั่น SKE เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ดับล่าง 0 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขปู่สารคามว่าซั่นจ้า ยายไพศรีไปเห็นผ่านมาก็เลยเอามาให้เนาะ เลขวันอังคารเด่น 305 ว่าซั่น จับคู่บนก็ 03 เน้นๆ ว่าซั่น ดับ 8 บนว่าซั่น พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ 03 35 ว่าซั่น วิ่งรอง 7 3 4 ว่าซั่น ล่างจับคู่เพิ่นก็ให้ 57 เน้นๆ 39 รองว่าซั่น สามตัวบนก็ 703 303 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของปู่สารคามเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีไปพ้อมางวดแรกก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างเน้นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 92 52 และ 02 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า ล่างว่าซั่นพี่น้อง ล่างเน้นๆ บ่ต้องกลับเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้มา หลัก 10 เพิ่นก็มี 9 กับ 7 ว่าซั่น หลักหน่วยเพิ่นก็มี 6 กับ 8 กับ 0 ว่าซั่นจ้าเนาะ เพิ่นก็จับมาให้ 96 98 90 76 78 และ 70 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดพร้อมนะพี่น้องเนาะ แอดพร้อมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ พร้อมหรือพรนี่ล่ะจ้า อ่านบ่ค่อยออกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่ได้ภาษาอังกฤษปานใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 1 มิถุนาว่าซั่นจ้า วิ่งล่างรัฐบาลไทยของกุยเชาะกาวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เด่นตัวเดียวก็คือ 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา 54 34 94 ถ้าเบิ้ลก็ 44 ว่าซั่น กุยเชาะกาวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 1 มิถุนาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ วัดใจ จุดวัดใจของน้ำพุว่าซั่นจ้า สามตัวเพิ่นก็ให้มา 907 307 สองตัวเพิ่นก็ 07 เขียนๆ ว่าซั่น ชุดวัดใจของเพิ่นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางของแอดน้ำพุเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า บนชุดเดียวชุดพิเศษว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 967 สองตัวเพิ่นก็ 67 ว่าซั่นจ้า ล่างชุดเดียวว่าซั่น 54 กัน 59 ว่าซั่นจ้า แนวทางของเพิ่นบนชุดบนเดียว บนชุดเดียวพิเศษว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้บนสรุปว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้า ยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่นะจ้าพี่น้องเนาะ บน 9779 ว่าซั่นจ้า เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสามตัวเพิ่นบ่เข้านะจ้า มาเบิ่งงวดนี้เลยจ้า เพิ่นบอกว่า 338 สองตัวเพิ่นก็ 38 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สองตัวเพิ่นก็ 57 และ 59 ว่าซั่น เพิ่นว่าวิ่งตามหาความสำเร็จเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจสิมีหลายใบออกมาเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายใบเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 1 มิถุนาล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นเอาเลขของอาจารย์ธเนศกับเลขแอด ส.เมืองชัยมาใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ส.เมืองชัยก็ให้วิ่ง 0 ของอาจารย์ธเนศก็ให้วิ่ง 0 เพิ่นก็เลยจับใส่กันบอกว่า 00 ว่าซั่น พี่น้องมักบ่ คันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับล่างธนกรว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ดับล่างอาจารย์ธนกรว่าซั่นจ้า เดี๋ยวขยายให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 31 28 02 91 39 54 94 37 97 33 90 08 46 32 43 64 35 96 38 93 82 80 02 20 92 34 45 36 95 98 และ 99 ซั่น ดับล่างว่าซั่น พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ 30 ชุดดับล่างว่าซั่นเพิ่นว่า จากแนวทางดับอาจารย์ธนกรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 1 มิถุนาว่าซั่น ล่างเน้นๆ ของลือลั่นสนั่นเมืองเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดเนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้เลยจ้า เพิ่นให้มา 47 36 และ 57 ว่าซั่น โชคดีมีตังค์ใช้ครับว่าซั่น จากแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอจบคลิปกับลือลั่นสนั่นเมืองเนาะจ้าพี่น้อง ทุกคลิปทุกสำนักทุกอาจารย์ยายไพศรีที่เอามาให้เบิ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดจั่งจวดจาดเนาะจ้าเนาะ ถูกใจก็กดไลค์ ชอบ ถูกอกก็ถูกใจก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ยายไพศรีนี่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ รวยๆ เฮงๆ สุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า